วันนี้มาพร้อมกับความปลื้มปริ่มกับ BB Secret ทั้ง 3 หลอดนี้แหละค่ะ เพราะว่าช่วยเนรมิตนะคะ ผิวหน้าให้สวยใสโดดเด้งได้ภายในพริบตา ไม่ว่าจะเป็นสูตรควบคุมความมันอย่าง BB Secret Oil Control SPF 37 PA บวกๆค่ะ หรือว่าจะเป็นเพื่อผิวขาวกระจ่างใสนะคะ ด้วย BB Secret Perfect Whitening SPF 37 PA บวกๆค่ะ และสูตรสุดท้ายนะคะ BB Secret Perfect Cover SPF 37 PA บวกบวกแต่สำหรับตัวเองนะคะ ขอเลือกสูตรปกปิดจุดบกพร่องเพื่อใบหน้าที่เนียนกริบหลอดนี้ละค่ะ เริ่มจากทา BB Secret Perfect Cover นะคะ SPF 37 PA บวกบวกค่ะ โดยใช้ฟองน้ำนะคะ กดย้ำเบาๆค่ะ เคลื่อนไปให้ทั่วบริเวณแก้มของเรา จากนั้นนะคะก็ไล่มาบริเวณกรอบหน้าค่ะ จากแก้มมาต่อกันที่หน้าผากค่ะ กดเบาๆเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นค่ะให้ลากระหว่างหว่างคิ้วนะคะ ลงมาที่สันจมูกและปลายคางค่ะ แต่ว่าบริเวณสันจมูกนะคะ เราควรแตะ BB เพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ไม่งั้นเนี่ยจะเห็นเป็นสันโครงกระดูกชัดเจนเกินไปค่ะ มาถึงขั้นตอนยากในการอำพรางจุดบกพร่องนะคะ ในซอกมุมเล็กๆ บนใบหน้าของเรา ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่พับฟองน้ำเป็นแนวยาวแบบนี้นะคะ เพื่อให้เข้าถึงบริเวณใต้ตาค่ะ รอยปีกจมูกค่ะ และรอบริมฝีปากค่ะ หากต้องการปกปิดส่วนที่มีปัญหานะคะ ก็สามารถทาซ้ำได้เฉพาะจุดที่เราต้องการปกปิดค่ะ และอย่าลืมนะคะ ลงบริเวณเปลือกตาด้วยค่ะ เพื่อให้ได้สีผิวที่เท่ากันทั้งใบหน้าไงล่ะคะ จากนั้นปัดด้วย BB Secret Loose Powder เพื่อให้ BB Cream เซ็ตตัว ง่ายๆแค่นี้แหละค่ะ หน้าเราก็จะสวยใสเนียนกิ๊กค่ะ